สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้วันเสาร์แล้วละครับตรงกับวันที่ 27 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ล้อมวงเข้ามาครับข่าวตลาดล่าง หรือว่าข่าวแบกดินอย่างที่ท่านให้สมญานามกับรายการบุญรวีตีข่าวไว้ วันนี้ถ้าไม่เสนอข่าวนี้ ก็เหมือนกับรายการนี้เชยแหลกครับ เชยแหลก ก็คือข่าวของพันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้ซึ่งดังทะลุโลกครับ ดังทะลุโลกดังทะลุไมค์ดังทะลุแก๊สเรียกว่าดังไปก้องโลกเพราะว่า มีสื่อ หลายสำนักด้วยกันได้ลงข่าวนี้กระจายข่าวไปทั่วโลกนะครับท่านผู้ชม ประจานประเทศไทยไปทั่วโลกว่าเราเป็นประเทศมาเฟียเสื่อมเสียวงการเสื่อมเสียศักดิ์ศรีวงการตำรวจ เสื่อมเสียศักดิ์ศรีขบวนการยุติธรรม และเสื่อมเสียศักดิ์ศรีรัฐบาลไทย แสดงว่ารัฐบาลไทยเนี่ย ไม่เอาไหนเลย ไม่มีสมรรถภาพไม่มีความสามารถหรือว่าไม่มีผลงาน หรือว่าไม่มี บารมีไม่มีความสามารถไม่มีผลงานไม่มี เยอะเหลือเกินที่จะนำพาชาติบ้านเมืองนำพาสถาบันยุติธรรมนำพาวงการตำรวจหรือจะปฏิรูปตำรวจ ให้ไปเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนได้ มันเป็นที่พึ่งไม่ได้จริงๆครับ ไอ้ข่าวอย่างนี้มันดังไปทะลุโลก หนังสือพิมพ์และสำนักข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น BBC ไม่ว่าจะเป็น BBC ของอังกฤษ Sky News Australia Voice of America ไปจนถึง South China Morning ของฮ่องกงได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของพันตำรวจเอกทิติสัน หรือโจ้ฟอราลี โจ้ฟอราลีถูกออกหมายจับหลังจากปรากฏคลิปวิดีโอ ทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อพยายามรีดไถเงินเป็นมูลค่าประมาณ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ2ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวโดยใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะจนถึงแก่ความตายสื่อในประเทศไทยยังรายงานด้วยว่านายตำรวจรายดังกล่าวยังสั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาแจ้งสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นการเสพยาเกินขนาดทำให้ต่างชาติสนใจครับ สนใจว่าเฮ้ยเขาทำกันอย่างนี้ได้ยังไง และอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่มันไม่เป็นข่าว ไม่เป็นข่าวแต่เผอิญเรื่องนี้ ก็ไม่น่าจะเป็นข่าวถ้าไม่มีเกลือเป็นหนอนไม่มีนายตำรวจดีหรือตำรวจดีที่เห็นพฤติกรรมของไอ้โจ้ฟอร์รารี่หรือผู้กำกับโจ้แล้วเอาออกมาแฉ ถ้าตำรวจคนนี้ไม่เอาออกมาแฉเรื่องนี้ก็เป็นคลื่นกระทบฝั่งให้ไอ้โจ้เนี่ยทำบาปทำกรรมทำชั่วทำระยำต่อพี่น้องประชาชนต่อไปเผอิญครับ เผอิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ดลบันดาลให้นายตำรวจคนนี้ จะยศอะไรไม่ทราบได้เอาคลิปวิดีโอได้ถ่ายวันนั้นน่ะ ร่วมกับพรรคพวกร่วมกับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ดำเนินการฆ่า ผมใช้คำว่าฆ่าเพราะพวกนี้ แสดงตัวเป็นอาชญากรไม่ใช่ตำรวจ คุณเป็นอาชญากรเต็มตัว เป็นผู้ร้ายเต็มตัวเป็นอาชญากรเต็มตัวมันไม่สมควรเป็นตำรวจ ตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดูแลทุกสุขประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขแต่คุณมาทำซะเองทำไมไม่ส่งขึ้น ทำไมไม่ส่งขึ้นศาลทำไมไม่ส่งขึ้นขบวนการยุติธรรมที่เหนือคุณต่อไป แต่มาทำโดยใช้ศาลเตี้ยอย่างเนี้ย นึกบ้างไหมว่ามันทำให้เสื่อมเสียภาพพจน์ของตำรวจนึกบ้างไหมมันทำให้เสื่อมเสียภาพพจน์ของกระบวนการยุติธรรม นึกบ้างไหมมันทำให้เสื่อมเสียภาพพจน์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทั่วโลกเขาดูข่าวนี้ แล้วเขาดูข่าวนี้ด้วยความสะท้อนใจด้วยความเสียใจด้วยความสมเพชเวทนาผู้ต้องหา แม้ผู้ต้องหาจะเป็นผู้ร้ายเป็นผู้ค้ายาเสพติดอะไรก็แล้วแต่แต่หลักมนุษยธรรมเนี่ยมันควรไหม มันควรที่จะทำอย่างนี้กับประชาชนไหม ตำรวจดีมีเยอะผมเข้าใจแต่ตำรวจชั่วยังมีอยู่ในวงการตำรวจ เพราะอะไรครับ มันมีสาเหตุมันต้องปฏิรูปวงการตำรวจมันต้องหาสาเหตุต้องค้นหาต้นตอว่าที่ทำให้ตำรวจเนี่ยร่ำรวยกันเกินกว่าเหตุร่ำรวยกันมากมายร่ำรวยกันเกินฐานะทั้งที่เงินเดือน 20,000 30,000 40,000 บาทแต่มีรถราหรูๆมีบ้านหรูๆมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านถึงพันล้าน ได้มาจากอะไรได้มาจากเงินเดือนไหม มันได้มาจากการค้าของผิดกฎหมายได้มาจากการรีดผู้ต้องหาหรือได้มาจากการกระทำผิดทำธุรกิจสีเทาโดยใช้คราบ การเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ มันควรจะจบตรงนี้มันควรจะหยุดตรงนี้ นี่คือการทำลายขบวนการยุติธรรมคือการทำลายประเทศชาติคือการทำลายรัฐบาล ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ย ควรจะเอาจริง ควรจะเอาจริงไม่ควรให้ท้ายและไม่ควรปิดหูปิดตาว่าเฮ้ยไอ้นายตำรวจคนนี้มันเป็นพวกคนนี้มันเป็นลูกน้องเก่าคนนี้ ต้องช่วยเหลืออย่าให้คดีนี้เป็นคลื่นกระทบฝั่งเหมือนกับคดีกระทิงแดง ฉะนั้นเรื่องนี้จริงอยู่ผู้ต้องหาอาจจะออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้ในลักษณะหลายคนเขามองต่างมุมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าเป็นการช่วยหรือเปล่าให้มาชี้แจงเพื่อปัดสวะให้วงการตำรวจ มันอะไรล่ะมันภาพลักษณ์ดีขึ้นว่านี่เป็นความผิดส่วนตัวของไอ้โจ้ไม่ใช่ความผิดของผู้บัญชาการไม่ใช่ความผิดของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ แต่ผู้คนเขามองออกว่าการเอามาสารภาพคราวนี้คือหนึ่ง ให้คุณ คือเสียคุณอย่าทำปลาทั้งข้องเสียหมดให้เสียไปคนเดียว ให้ไอ้โจ้เสียไปคนเดียวไอ้ผู้กำกับโจ้เสียไปคนเดียวแต่ถ้าคุณไม่มาปรากฏตัวไม่ยอมให้จับหลบหนีไป มันก็ทำให้คนสงสัยว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง และคดีนี้จะเป็นยังไงเพราะผู้ต้องหาเป็นคนมีสตังค์ เป็นคนมีสตังค์ซึ่งเวลานี้ในใจของพี่น้องประชาชนเขาก็หวาดหวั่นว่ามันจะหลุดคดี แต่การที่มาสารภาพว่าโอ้ยผมผิดไปแล้วเพราะผมเนี่ยไม่คิดจะฆ่าเขาผมไม่ได้ไปรีดเขาจนเวลานี้ผมคิดจะฆ่าตัวตาย คิดจะฆ่าตัวตาย เพราะคุณทำบาปแล้วคุณทำชั่วแล้วคุณคิดจะฆ่าตัวตายไม่รู้ว่าคุณคิดจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นการเล่นละครต่อหน้าจอโทรทัศน์ต่อหน้าจอทีวีต่อหน้าจอต่อหน้าสำนักข่าวโซเชียลหลายสำนักซึ่งเมื่อคืนนี้ไปถ่ายทอดตลอดรายการให้คนเห็น บางคนก็สมน้ำหน้าบางคนก็บอกเอาให้แรง บางคนก็ลงโทษให้หนักเพราะคุณทรมานอย่างนี้และภาพออกมาประชาชนเขารับไม่ได้ เขารับไม่ได้กับภาพที่ตำรวจของชาติทำอย่างนี้ เราอยากเห็นตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจดีอยากเห็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนแต่ตำรวจมาทำอย่างนี้แม้จะเป็นคนหนึ่งหรือหลายคนก็แล้วแต่ แต่ภาพมันออกไปแล้วทั่วโลก ใครรับผิดชอบ เขามองชาติไทยเป็นมาเฟียเขามองประเทศไทยเป็นมาเฟียมันกระทบการท่องเที่ยวไม่มีใครเขาอยากมาเที่ยว เขาเสียเปรียบเกิดมีคดีนู่นนี่นั่นขึ้นมาเขาเสียเปรียบ และมีกี่คนมีมากมายก่ายกองที่โดนรีดทรัพย์ ไปถามแถวพัทยาดูสิครับยัดยาเสพติดยัดยาเสพติดคดีเงียบคดีเงียบยัดยาเสพติด มันเป็นข่าวที่เข้าหูผมบ่อย แต่เรื่องนี้บางทีมันไม่เป็นข่าวผมอยากให้ผ่าตัดกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือปฏิรูปอย่างจริงๆไม่ใช่ลอยจากลมปากว่าเฮ้ยจะปฏิรูปยึดอำนาจมาปี57เพราะระบบการเมืองมันแย่นะ ระบบการเมืองมันแย่ระบบตำรวจต้องปฏิรูปต้องปฏิรูปราชการการเมืองมันแย่คุณบอกว่าการเมืองมันแย่แต่คุณก็เอาไอ้ตัวแย่ๆมาอยู่ในพรรคนี้ทั้งนั้น เอาไอ้ตัวแย่ๆไอ้ตัวที่มีประวัติร้ายกาจทั้งนั้นมาอยู่ในพรรคการเมืองพวกคุณเพื่อหนุนให้พวกคุณสืบทอดอำนาจแล้วมาปกครองบ้านเมืองจะ8 ปีเข้านี้แล้ว การจะโทษเนี่ยมันต้องโทษถึงรัฐบาล เพราะรัฐบาลไม่จริงใจในการปฏิรูประบบราชการ ไม่จริงใจที่จะปฏิรูประบบตำรวจครับ จนกลายมาเป็นคดีที่ขายหน้าเขาไปทั่วโลกไง ไอ้คดีคลุมหัวฆ่าเนี่ย คลุมหัวฆ่าผู้ต้องหา ฉะนั้นไอ้โจฟอราลี่เนี่ยเขาได้ฉายาอย่างนี้ครับโจฟอราลี่โจฟอราลี่ โจฟอราลี่ซึ่งเป็นข่าวดังต่างชาติมองไทย ว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศมาเฟีย ข่าวที่ทำลายภาพลักษณ์ ไม่ว่าภาพลักษณ์อะไรต่างๆภาพลักษณ์การท่องเที่ยวภาพลักษณ์การเมืองหรือภาพลักษณ์การปกครองอะไรต่างๆซึ่ง เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนรับรู้ได้และคนทั่วโลกดูข่าวนี้กันทั้งโลกเสียชื่อบ้านเมืองครับพลเอกประยุทธ์ ฉะนั้นจัดการให้เร็วจัดการให้ด่วนดีแล้วที่ตำรวจจับได้อันนี้ต้องชื่นชม ว่าตำรวจจับเอง ไม่ใช่มามอบตัวตำรวจจับเองหรือการจัดฉากหรือเปล่าอะไรยังไง ทีนี้เขาบอกว่า ไอ้ผู้กำกับโจ้นี่ติดต่อมามอบตัว กับพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เดินทางไปรับตัวเมื่อคืนนี้และท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็มาแถลงข่าวเมื่อคืนนี้ตอนสัก 3 ทุ่มกว่าๆทางด้านพันตำรวจเอกทิติสันหรือไอ้ผู้กำกับโจ้ก็บอกว่าเหตุที่เกิดเป็นเพราะต้องการขยายผลงานยาเสพติดแต่พลาดทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตคุณอย่ามาอ้างเลย จะขยายผลทำไมคุณต้องไปคลุมหัวเขาจนหายใจไม่ออกแล้วก็ขาดใจตาย เอาถามแค่นี้พอครับ ถามแค่นี้ไม่ใช่คุณเนี่ย มาแสดงว่า คุณไม่ผิด เพราะคุณทำหน้าที่ที่ จะทำงานเพื่อที่จะปราบปรามยาเสพติด และบอกว่าไม่ได้เรียก2 ล้าน ทั้งที่คลิปเนี่ยมันบอกกล่าวเรียบร้อยว่าไปเรียกเงินเขา2 ล้าน จากผู้ต้องหา แต่ต้องการถามหายาบ้าเท่านั้นว่างั้นนะ เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะถูกใส่ร้าย หลังเกิดเหตุเล็กน้อยนู่นนี่นั่นโอ้โหบอกว่าผมถูกใส่ร้าย <laughs> ใส่ร้ายอะไรวะ เนี่ยหรือใส่ร้ายไปฆ่าเขาเอาถุงคลุมหัวเนี่ยใส่ร้ายครับ ใส่ร้ายแล้วคุณทำงานมาเนี่ยคุณทำพลาดถูกใส่ร้ายหมด นะแล้วเวลาคุณได้ผลประโยชน์ล่ะ ได้ผลประโยชน์นะเยอะแยะมีรถหรูทั้ง13 คันนะ13 คันจากการแถลงของนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมศุลกากร บอกว่า จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น พบว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นเจ้าของสำนวนคดีรถหรูลักลอบนำเข้าหนีภาษีในช่วงปี 2554 ถึง 2563 รวมทั้งหมด 368 คัน กรมศุลกากรนำไปขายทอดตลาดแล้ว363คันเหลืออีก5คันยังขายไม่ออกราคาเริ่มต้นการประมูลอยู่ที่516ล้านบาทและราคาสุดท้ายหรือสิ้นสุดการประมูลอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทนอกจากนี้ยังตรวจพบอีกว่ามีรถยนต์13คันที่มีชื่อผู้กำกับโจ้เป็นผู้ครอบครองส่วนใหญ่เป็นรถซุปเปอร์คาร์ส่วนรถอีก29คันนั้นเป็นข่าวนั้นที่เป็นข่าวรวมทั้งหมด42คันครับท่านผู้ชมบางคันมีชื่ออดีตผู้กำกับโจ้เป็นผู้ครอบครองแต่เป็นชื่อของผู้อื่นก็มีและมีทั้งการนำเข้าอย่างถูกต้องและประมูลมาอย่างถูกต้องอย่างไรก็ตามกรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบรายละเอียดไอ้รถ42คันอีกครั้งหนึ่งสำหรับระเบียบการ ผลตอบแทนให้กับผู้แจ้งการนำจับและเจ้าหน้าที่ที่จับกุมนั้น ท่านอธิบดีกรมศุลกากรบอกว่าเพื่อจูงใจให้มีผู้เบาะแสในการนำจับจากเดิมเนี่ยสัดส่วนดังนี้สัดส่วนในการแจ้งเบาะแสที่จะจับเนี่ยเขาให้ 30% ของราคารถและเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการจับกุมเนี่ยได้ 25% แต่ปี 2560 เนี่ยได้แก้ไขระเบียบใหม่เป็นว่าผู้แจ้งเบาะแสเนี่ยได้ 20% และเจ้าหน้าที่ดำเนินการจับกุมเนี่ยได้ 20% รวมกันเป็น 40 แต่ต้องไม่เกิน 5 ล้านบาท ตามข่าวอย่างนี้ ทีนี้พอไอ้โจ้ทำผิดไอ้ผู้กำกับโจ้ทำผิดแน่นอนฮะ ผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานก็มีหนังสือให้บุคคลพ้นสภาพการเป็นจิตอาสาจะเห็นว่าแต่งเครื่องแบบใส่ผ้าพันคอสีเหลืองนั่นก็คือเหมือนกับว่าฉันเนี่ยไปรับใช้ นะเป็นจิตอาสาในพระองค์ของท่าน นะเพื่อให้คนดูแล้วว่าโก้ดูแล้วว่าเป็นความจงรักภักดีแต่เบื้องหลังก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเบื้องหลังของตำรวจคนนี้ มีเบื้องหลังที่พันละลักเรียกว่าพัน ลึกลับซับซ้อนและเบื้องหลังซึ่งเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม ผลประโยชน์ทั้งนั้น ทีนี้เรื่องนี้จะไปยังไง เรื่องนี้จะไปยังไงไหนจะเรื่องรถหรูที่จะต้องโดนสอบเรื่องภาษีไหนจะเรื่องคดีนี้ วันนี้ตั้งแต่เช้าตำรวจเขาก็สอบกันเครียดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าศาลไม่ให้ประกันแน่นอนอยู่แล้วศาลท่านไม่ให้ประกันอยู่แล้ว นะเพราะว่ามันเป็นคดีอุกฉกรรจ์เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยความผิดมันจะเป็นยังไง นะเข้าคุกนะเข้าคุกตอนนี้ถ้าศาลตัดสินแล้วทุกคนอยากจะเห็นการประหารชีวิตเพราะคุณทำอุกอาจมากทำเย้ยฟ้าท้าดินมากและทำกับประชาชนอย่างนี้ใครที่ดูคลิปดูภาพรับไม่ได้ ผมนั่งดู ผมยังรับไม่ได้ น้ำตาพานจะไหลและไม่ดูแล้วครับ ไม่ดูอีกแล้วถึงผู้ต้องหาจะเป็นคนที่ทำชั่วทำเลวค้ายาเสพติดแต่ในความเป็นมนุษยชนในความเมตตาการรุณคือคุณทำผิดก็ส่งฟ้องศาลไปดำเนินคดีไปไม่ใช่ใช้ศาลเตี้ยมาฆ่าเขาอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมเลยครับ ฉะนั้นคดีนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนผมก็จะตามมาจะตามข่าวเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ทราบความเคลื่อนไหวว่ามันเป็นอะไรยังไงตอนนี้กำลังสอบอยู่ และรู้อยู่ภาพมันชัดๆอยู่แล้วว่าฆ่าเขา นะฆ่าเขาคนก็อยากจะรู้และอยากจะบอกว่าให้ตายตกไปตามกันและไม่ต้อนรับแล้วตำรวจอย่างนี้ ก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลให้ปฏิรูปตำรวจให้จัดการตำรวจ ที่ทำความเสื่อมเสียให้กับชาติบ้านเมืองและทำความเสื่อมเสียให้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากให้ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆบำบัดทุกข์บำรุงสุขจริงๆเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จริงๆนี่คือคำเรียกร้องนี่คือคำเรียกร้องของรายการ ข่าวทะลุไมค์และรายการบุญรวีตีข่าวขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการกันเป็นประจำทุกบ่ายบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ